คุณเคยสงสัยไหม ของเหลวสีดำข้นใต้โลก กลายเป็นน้ำมันที่เราใช้ทุกวันนี้ได้ยังไง จากแหล่งน้ำมันลึกใต้ผืนโลกหรือกลางมหาสมุทร ถูกขุดขึ้นมาในรูปน้ำมันดิบที่หน้าตาไม่เหมือนเชื้อเพลิงเลย ของเหลวหนืดนี้ต้องเดินทางนับพันกิโลเมตร ผ่านเรือบรรทุกน้ำมันยักษ์ หรือท่อส่งใต้ดินอันยาวไกล เป้าหมายคือโรงกลั่นน้ำมัน โรงงานยักษ์ที่เต็มไปด้วยท่อและถังซับซ้อนราวเขาวงกต ที่นี่น้ำมันดิบจะถูกให้ความร้อนมหาศาล สูงกว่า 400 องศาเซลเซียส เพื่อให้มันระเหย จากนั้นไอน้ำมันจะถูกแยกชั้นในหอกลั่น ของเบาลอยสูง ของหนักจมล่าง กลายเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ใช่แค่เบนซิน ดีเซลเท่านั้น แต่ยังได้ก๊าซหุงต้ม น้ำมันเครื่อง ยางมะตอย ถนน และแม้แต่พลาสติกที่เราใช้ จากโรงกลั่นสู่ปั๊มน้ำมัน และโรงงานทั่วโลก ทุกหยดของมันขับเคลื่อนชีวิตประจำวันเรา เห็นไหม จากของเหลวสีดำสนิทไร้ค่าในสายตาใคร สู่ทุกสิ่งรอบตัวคุณ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งของพลังงานโลก ครั้งหน้าเติมน้ำมัน ลองคิดถึงการเดินทางอันแสนยาวนานของมันดูสิ กดไลค์และกดติดตามเพื่อเรื่องราวสุดว้าวอีกเพียบ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามถ้าคุณชอบคอนเทนต์เหล่านี้